พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีปลาซาร์ดีนและปลาแมคเคอเรลจำนวนมากถูกคลื่นซัดมาเกยชายหาดที่เกาะฮอกไกโด ก็อยู่ทางเหนือของประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ คนก็ตกตะลึงว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร หลายคนก็เลยกังวลว่าถ้าไปบริโภคปลาเหล่านี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือเปล่า เพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปลาตายแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเพียงแค่ราวๆสามเดือนหลังจากที่ทางการญี่ปุ่นตัดสินใจปล่อยน้ำบำบัดกัมมันตรังสีจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิลงสู่ทะเล แล้วก็กลัวว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ประชาชนก็เลยเกิดความกังวลใจค่ะ เพราะว่าน้ำหนักรวมปลาที่มาเกยตื้นแล้วสุดท้ายตายกันหมดเลยนะคะ หลายพันตันเลยจนเห็นมองเห็นเป็นแบบแพสีเงินทั้งเหนือผิวน้ำแล้วก็ตรงชายทะเลที่เป็น เป็นทรายด้วย